It's terrifying. That we're meant to be.
ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ พวกผมดรีม Dream channel นะครับ ก็วันนี้เราจะมาเล่นเกม Rally Fury นะครับ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วเราก็จะมาเล่นเกมรถแข่งนะครับ EP ที่ 3 นะครับ ก็เราไม่ได้เจอกันต้องนานแล้วนะครับ ก็วันนี้เราจะมาเล่นเกม EP ที่เล่นเกมรถแข่งนะครับ EP ที่ 3 นะครับ จะเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ ก่อนที่จะไปดูนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่อัปโหลดครับ และก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้ล่างคลิปได้นะครับ ถ้าอยากให้ผมทำอะไรก็อย่าลืมนะครับ คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้นะครับ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดูเลยครับ ดูเลย ผมจะเอารถนี้ไปแข่งนะครับ เป็นรถที่ผมแต่งเองนะครับ เมื่อก่อนเป็นสีน้ำเงินล้วนนะครับ ผมเอามาปรับแต่งให้กลายเป็นสีแดงลายขาวดำแบบนี้นะครับ ก็เราจะมาแข่งกับรถคันนี้นะครับ เราจะเอารถคันนี้ไปแข่งนะครับ ก็ไปการแข่งขันนะครับ ผมจะเรียกเป็นโหมดแข่งขันนะครับ 2 นะครับ คันนี้นะครับ เอาคันนี้นะครับ ไปเลยครับ และก็โปรดรับชมคลิปนี้ด้วยความบันเทิงนะครับ ถ้าผมไม่เก่งก็อย่ามาว่ากันนะครับ โอเคครับ go ไปเลยครับ ลุยไปเลยครับ ไปเลยครับ เร็วเร็วเร็วเหยียบสปีดนะครับ ไปเลยเลี้ยวครับ เลี้ยวเลี้ยวโค้งเลี้ยวโค้ง เลี้ยวโค้งนะครับเลี้ยวโค้ง กดสปีดนะครับ ไปเลย ลุยเลยครับลุยเลย โบนัสคูณ2เลี้ยวโค้งนะครับ เลี้ยวโค้งใหญ่นะครับ ตรงไปเลยครับ ตรงไปเลยครับ ไปจากนั้นกดสปีดนะครับ เย้ได้แล้วครับ เหลือเวลา19วินาทีครับก็ได้2ดาวนะครับ ครับ ต่อไปผมจะ สอบทักษะนะครับ นี่ครับ ทดสอบทักษะเป็น ภูเขาอันพายนะครับ คุณสมบัตินะครับแข่งขันที่1นะครับ คุณสมบัตินะครับ ก็ไปดูเลยครับ เอาคันนี้เหมือนเดิมนะครับ ลุยครับ ลุยครับโก้ ไปเลยครับ นี่เป็นด่านหิมะนะครับอยู่บนภูเขาอันพายนะครับ ถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็โปรดรับชมคลิปนี้ด้วยความบันเทิงนะครับ ถ้าผมไม่เก่งก็อย่ามาว่ากันนะครับ รับชมเพื่อความสนุกสนานนะครับ ไปเลยครับ ไปเลยครับ เลี้ยวโค้งใหญ่นะครับ อุ้ย จุดบนนั้นนะครับ ตั้งค่าใหม่นะครับ เส้นชัยอยู่ข้างหน้านะครับ กดสปีดนะครับ เหลือเวลา12 วินาทีนะครับ ได้2 ดาวนะครับ ซ่อมยางก่อนนะครับ มันสามารถอัปเกรดได้นะครับแบบว่า รถแต่ละคันนี่สามารถอัปเกรดได้นะครับ แล้วกดอัปเกรดนะครับ นี่ครับ นี่ก็ผมอัปเกรดประมาณสูงสุดแล้วนะครับ คันนี้ก็ยังไม่สูงสุดนะครับนี่เห็นไหมมันมีให้อัปเกรดนะครับ อัปเกรดเพื่อความแรงเพื่อความ เพิ่มความเร็วนะครับ ให้กับรถนะครับ ก็ เป็นยังไงบ้างครับกับการเล่นเกม รถแข่งนะครับ EP ที่ 3 นะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับ ถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กด subscribe
แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ
แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่อัปโหลดครับ และก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้ล่างคลิปได้นะครับ ถ้าอยากให้ผมทำอะไรก็อย่าลืมนะครับคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้นะครับ ก็ เจอกันใน EP ที่ 4 นะครับ ยังมีต่ออีกนะครับ มีจนถึง EP ที่ 6 นะครับ ก็ เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ ดรีม Dream channel ก็ขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ